ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ทุกคนจะมาทำการพูดถึงในส่วนของข่าวดีทุกคนในการแจกตำนานฟรีหรือว่าแจกตำนาน Epic ฟรีทุกคนแจกฟรีกันแบบทุกคนเลยนะผมเพียงแค่เข้าเกมก็รับมาทันทีในส่วนของ Epic ตำนานการ์ดเขียวนะทุกคนก็มีการแจกฟรียังไงบ้างหรือว่าแจกฟรีใครกันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย โอเคผมก็ยังบอกไปนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงในส่วนของข่าวดีที่มีการแจกตำนาน Epic ฟรีนะทุกคนก็มีการแจกฟรียังไงกันบ้างเรามาดูกันเลยกันนะครับเมื่อเข้าเกมทุกคนสิ่งแรกที่ต้องเจอคือในส่วนของ login bonus นะครับอันนี้ก็เจอทุกวันอยู่แล้วในส่วนของ login ครบ7วันรับไป 60,000 GP แล้วก็50 eFootball Coin หรือว่า50ทองนี่นะครับ ต่อด้วยในส่วนของ Special Login Bonus นี้ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมครับสำหรับการแจกฟรี50ทองแล้วก็1ตำนาน Legendary แล้วก็ 100,000 GP นั่นเองนะครับต่อด้วยนี่เลยทุกคนข่าวดีที่บอกก็คือนี่เลยครับเป็นการแจกฟรี Worldwide Club ทุกคนหรือว่าตำนาน Epic Worldwide Club นี่ทุกคนก็เรามาทำการกดรับกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมทุกคนก็รับทันทีในส่วนของการเปิดตำนานฟรีหรือว่า Epic ฟรีทุกคนอันนี้คือแจกฟรีแบบการันตีได้ Epic แน่นอนทุกคนไม่ต้องไปลุ้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เป็น Epic Worldwide Club ทุกคนมีทั้งหมด11คนด้วยกันนะครับก็มาดูนะครับว่ามีใครกันบ้างนะทุกคนในภาพหน้าปกนี้ทุกคนนะครับตัวอเล็กซานโดเนต้าทุกคนกูตีแล้วก็ร็อบบี้คีนนะครับก็มีมาทั้งหมด11คนด้วยกันนะทุกคนก็แจกฟรีทั้งหมดนะครับก็มาลุ้นนะครับว่าจะได้ใครใน11คนนี้นะครับ มีตั้งแต่อลิซานโดเนสตาทุกคน พอแกสคอยนะครับผมกูตีผมแล้วก็ดีด้าต่อมาเป็นราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์ทุกคนโมริเอนเตสนะครับเดโก้ทุกคนไบรอันร็อบสันนะครับแล้วก็ร็อบบี้คีนทุกคนเดอะไวยอร์กปิดท้ายด้วยแอนดี้โคนะครับก็เรามาเปิดพร้อมกันทุกคนว่าผมจะได้ใครนะครับสำหรับการเปิดฟรีหรือว่าการแจก Epic ฟรีนะทุกคนมาลุ้นพร้อมกันนะครับ นี่นะครับเป็นฉากเขียวแบบนี้ทุกคนก็คือได้ตำนานแน่นอนไม่ต้องลุ้นนะครับทุกคนมาลุ้นแค่ว่าจะได้ใครเท่านั้นเองนะครับ มาทุกคนไปที่โอ้โหพรีเมียร์ลีกครับทุกคน5ดาวครับใครวะเนี่ย น่าจะเป็นสเปอร์เนี่ยเลยทุกคนนี่ไงเบอร์11ครับทุกคนน่าจะเป็นฟันดูฟาสครับทุกคนราฟาเอลฟันดูฟาสจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับนี่เลยทุกคน ก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับส่วนของการเปิดฟรีหรือว่าการแจกตำนานฟรีรอบนี้นะทุกคน ก็มีมาทั้งหมด 11 คนด้วยกันนะครับ จะได้ 1 ใน 11 คนนี้เท่านั้นนะทุกคนหรือว่าจะได้ตำนานแน่นอนหรือว่าได้ epic แน่นอนแต่ว่ามาลุ้นแค่นั้นเองนะครับว่าเราจะเปิดได้ใครใน 11 คนนี้เท่านั้นเองนะครับทุกคนมาดูผลงานกันเลยครับเนี่ยทุกคนเป็นราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์จากท็อตแนมฮอสเปอร์นะทุกคนก็ยังบอกไปนะครับว่าทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการสอนอัพค่าพลังทั้ง 11 คนนี้ให้เลยแล้วกันนะครับหากผิดพลาดไปกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับไลน์แอดนี้ได้เลย